มาแววมาแววครับ ดึกดึกดื่นๆเช่นเคยครับ วันนี้นำเสนอ เมนู เป็ดครับ เมนูเป็ดอีกแล้วนะครับ เป็นคั่วเป็ดนะครับ ผัดเผ็ดเก็บผัดเผ็ดเป็ดนะครับ เป็ดบ้าน อีกเช่นเคยนะครับผมก็จะ เจียว ตะไคร้นะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะครับ เจียวตะไคร้หอมแล้วก็พริกแกงตามลงไปครับเมนูง่ายๆครับดึกๆดื่นๆผมก็มาครับ <laughs> มีเวลาแค่นี้จริงๆ ครับท่านไหนอยากลองทำนะครับ เมนูนี้ก็แนะนำครับ แกงเผ็ดเป็ดนะครับ เป็ดบ้าน อร่อยมากครับ เนื้อเป็ดเป็นอะไรที่เนื้อที่ ความชุ่มฉ่ำมันเยอะครับ ทำเมนูไหนก็อร่อยนะครับ นะครับก็ผัดไปผัดไปนะครับ แนะนำเป็นหนึ่งเมนูนะครับนี่ ราคาไม่แรงมาก นะครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปครับ ปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำตาลครับ ผงรสน้ำตาลรสดี นะครับปรุงลงไปครับตามด้วยผงชูรสกับน้ำปลาครับเติมไปหน่อย
ไหนดูก็ตาย
นะครับเป็นกับข้าวอย่างดีครับกับแกล้มอย่างแซ่บนะครับเมนูนี้เพราะเป็ดมันจะ มีความนุ่มของมันนะครับเป็ด มันเยอะครับ ครับ โอ้โหดูครับเดือดปุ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 ด ท่านไหนชอบเป็ดนะครับเมนูนี้แนะนำเลย ลองทำกันดูครับเป็นกับแกล้มกับข้าวก็อร่อยครับ ท่านไหนมองหาของเลือกของเป็ดนะครับ พอเดือดสักพักแล้วก็ใส่พวก มะเขือเปราะนะครับแล้วก็มะเขือพวงครับ พอมะเขือสุกได้ที่ก็ใบกะเพราครับโรยเข้าไปครับเมนูนี้จะเผ็ดร้อนนะครับเผ็ดร้อน อร่อยมากครับเป็นกับแกล้มนี่อย่างดีเลยครับเป็ดมันจะกรอบครับ กระดูกเป็ดมันจะกรอบมาก แนะนำเลยครับเมนูนี้ท่านไหน เห็นคลิปแล้วก็ลองทำดูครับ ไม่มีผิดครับการทำกับข้าว เอาเป็นอร่อยเราก็ได้ครับ คนอื่นไม่อร่อยช่างครับ ทำไงก็อร่อยครับกับข้าว ดูครับความเป็ดครับเด้งดึงเด้งดึงครับ น่ากินสุดๆเลยครับ นะครับแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง N&T นะครับ ขอบคุณครับ